เคยเว้าสั่งหักอายบ่จืดบ่จางเหมือนแขนไอสั่งดังตัวแลแล่นแต่เหมือนแขนไอสั่งดังตัวแลแล่นแต่ ยามน้องกลับมา ด้วยกันห่วงอะไร เสียงแขนขาใดยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลายังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
จระเข้ น้องเอไปดูลิงลูกไปดูลิง น้องเอดูลิงดูลิง นี่ไง ว้าย เหมือนจริงเลยอ่ะ อ่ะแม่ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้ นี่ไงอูหนูน้องเอดูนี่สิตัวอะไรเนี่ย ตัวเสือฮะ จับไหม ทำไมอ่ะ ฮะ มันเป็นขน มันของปลอมเดี๋ยวลูก นี่ไง มีตัวอะไรเนี่ย มีแต่กระดูกกระดูกจริงๆนะนี่ลูกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม กระดูกจริงๆมันหรือเปล่า ของปลอม อุ้ยอันนี้ ฮะ กระดูกจริงเลย ค่ะ หนูกลัวไหมล่ะ นี่ไงหนูมีไดโนเสาร์ตรงนู้นด้วยไปดูไป ไปเดินไปเลย เดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อนถ่ายนี่ก่อน ว้าว
มันจะมีไดโนเสาร์อยู่ข้างในกระหลอกเลยเนาะ มีไดโนเสาร์ลอยอยู่ข้างในมันกระหลอก
โครงกระดูกช้างนะเนี่ยลูก โครงกระดูกช้างแมมมอส อุ้ย มันเป็นหินจริงๆเหรอลูก เนี่ย นี่ก็ไม้นะเนี่ยเป็นไม้นะเนี่ยไม้กลายเป็นหินนะเนี่ย จากไม้กลายเป็นหินนะนี่ลูก สวยอะ หืม ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกกันแล้ว ตอนนี้อยู่ร้านขายของ
แค่ของ แม่องุ่น
แล้วก็ดูไม้กลายเป็นหินเสร็จแล้ว เราจะกินอะไรดี
มันตะบุ่มตะแปม
นี่
นี่องุ่น
ตัน ไปหยิบตุ๊กแกมาเลยเอาตุ๊กแกไว้ไปแกล้งแล้ว ตุ๊กแกดีกว่า
แกตรงนี้ใช่ไหม
นั่น เอาไหมนี่ตุ๊กแกเนี่ยเอาไว้ไปแกล้ง
เฮ้ยตุ๊กแกกำลังจิ้งจกกุนเดินตรงนี้ไม่ได้
เอาไว้ ตุ๊กแกมันไม่คือเอาไว้ไปแกล้งยายคือไหมตุ๊กแกมันไม่คือเนาะ
มัน
คือไหม เอาไว้ไม่เอาดีกว่า
นี่ไงตัวที่พี่ตันนี่
ไป
พี่ตันได้
ไปจ่ายตังค์ไปจ่าย
เอาไหมเอา
นี่ไงปลามันมาแล้วลูกปลามันมาแล้ว
ไม่ใช่อันนี้ มาทางนี้ก็ ไม่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตักไม่ได้ลูก
เฮ้ยขาดแล้วนะครับ
หนูค่อยๆตักลูกค่อยๆตัก
เมื่อกี้แท้
นู่นไงตักตรงนู้นลูกไหนมันไม่เห็นเลยเนี่ย
ขาดแล้ว
อ่านขาดแล้วอดเลยพอนี่พี่ก้าวตักได้เฉยเลยในดูปลาอะไร
ปลากัด
ปลากาดโอ้พี่ก้าวเก่งมากพี่ก้าวตักได้หนูตักได้ไหมลูก พี่ตันล่ะ
ไม่ได้
แปว
เราจะขายแบบนี้ มันทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าใครดูคลิปน้องเยใหม่เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเยใหม่เป็นกำลังใจให้น้องเยใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนี่องุ่นองุ่นแม่นี้
เก็บไว้ลูกเข้าให้ ไปกินข้าวกัน
อะไรอ่ะ
ไปเลยไป